โอ้ปริพาชก
อืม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 ครับครับ
ปริพาชก ปริพาชกก็เป็นนักบวชใช่ไหม ก็เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ อาจารย์เขาเดินตามหลังพุทธเจ้าไปเขาก็ตำหนิพระพุทธเจ้าไม่เป็นผู้คือตำหนิอะนะ คือหาข้อบกพร่องอะตำหนิตลอดทางแหละ ทีนี้ลูกศิษย์เนี่ย พออาจารย์ตำหนิลูกศิษย์ก็ค้านไม่ใช่มั้งอาจารย์อย่างอาจารย์ทศบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีศีลหรอกลูกศิษย์ก็ไม่ใช่มั้งอาจารย์พระเจ้าท่านมีศีล พุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนมากๆอย่างเงี้ยนะลูกศิษย์ไม่ใช่ท่านเป็นคนเสียสละแล้วก็เถียงกันตลอดทางเหมือนกันลูกศิษย์อาจารย์เดินเถียงกัน อาจารย์ก็โจมตีพระเจ้าไปเรื่อยภิกษุทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ คืออยากจะออกไปชี้แจงอะนะแต่พระเจ้าตรัสว่า เธอไม่ควรให้ บุคคลอื่นเนี่ยมาตำหนิหรือมาชมแล้ว เธอได้รับอารมณ์เช่นโกรธ หรือว่าชอบใจ ท่านบอกว่าถ้าเธอโกรธเนี่ย นะเธอจะได้รับ อันตรายนะอันตรายนะแต่ถ้าเธอพอใจเธอก็จะได้รับอันตรายว่างั้นอันตรายคืออะไรอันตรายในทางพุทธศาสนาคืออะไรพี่เชียงปายรู้ไหม พี่เชียงปายเข้าใจความหมายคำว่าอันตรายนี้ไหม
คือความพอใจถ้าผมตีแบบง่ายๆเนี่ยนะคือคนเนี่ยถ้ามันชอบอะไรมันต้องยึดทันทีเพราะมันชอบ
อ่า
มันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
แล้วถ้าไม่ชอบ
โอ้ไปชอบมันจะปฏิเสธทันทีมันจะ ปิดกั้นอะไรหลายอย่างมีปฏิกิริยาต่อต้านแบบ
เห็นไหม
ผลักออกอ่ะชอบมันเอาเข้าอย่างนี้ง่าย
อ่า สรุปว่าชอบหรือไม่ชอบมันก็ยึดของตัวเราทันทีเลยนะ
ๆใช่ใช่ใช่ครับ
เออ <laughs> ชอบหรือไม่ชอบก็ยึดแล้วพระองค์ก็เลยตรัสว่า ถ้าเกิดว่าเราไปชอบหรือไปโกรธเนี่ย เราจะฟังคำที่เขาพูดไม่รู้เรื่องท่านว่างั้น เนี่ยท่านบอก ถ้าเราไปชอบหรือไปโกรธเวลาใครพูดติเราหรือชมเราเนี่ยเราจะฟังคำที่เขาพูดให้เข้าใจไม่ได้ท่านว่างั้นนะ บอกนี้เมื่อเราเข้าใจไม่ได้เนี่ยเราก็จะหลงนั่นแหละใช่ไหมหลงไปตามคำพูดนั้นนะ การที่หลงไปทำคำพูดนั้นท่านพระองค์ตรัสว่าจะทำให้เราไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าอันไหนคือจริงอันไหนคือไม่จริงอันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์อันนี้มันเป็นข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติตัวนี้มันเป็นตัวละสักกายทิฏฐินั่นแหละ โอเคครับเล่าให้ฟังจบแล้ว